ดังนั้นเนี่ยนะครับการมีชื่อในโฉนดที่ดินก็ไม่จึงไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของโฉนดแต่เพียงผู้เดียวเสมอไปหรืออาจจะไม่ใช่เจ้าของเลย
เป็นไปตามคาดค่ะทุกคนตอนนี้กำลังเป็นประเด็นมากๆสำหรับเรื่องการที่แพรวพราวกำลังยื่นฟ้องคัดค้านการขายที่ดินหรือว่าขายบ้านหลังสีส้มนั้นค่ะเพราะว่าประเด็นในตอนนี้มันฮือฮามากๆย้อนไปมันมีข่าวลือก่อนหน้านี้มาว่าแพรวพราวแสงทองกลับบ้านไปยโสในรอบก่อนนะคะเป็นการไปยื่นฟ้องต่อศาลในการคัดค้านการขายบ้านหรือขายที่ดินตรงนั้นแหละค่ะตรงบ้านสีส้มๆแหละที่เป็นประเด็นประเด็นมากๆในตอนนี้คือเรื่องโกดังเรื่องห้องแถวไม่เป็นประเด็นเท่าบ้านสีส้มทุกคนเชื่อไหมคือตรงนั้นคือแบบว่ามันเป็นที่ดินมรดกเป็นที่ดินที่เป็นบ้านเขาอยู่ตั้งแต่เกิดมาเลยเป็นประเด็นเป็นประเด็นแต่ตรงอื่นก็ไปตาม กระบวนการกฎหมายนั่นแหละค่ะคือก็มีข่าวลือมาว่าแพรวพราวแสงทองจะมีการไปคัดค้านการ แบบว่าไม่ให้ขายตรงนั้นนั่นแหละพอทีเนี้ยพอมันมีประเด็นออกมาหลังจากที่ทางอดีตสามีออกมาประกาศลั่นเลยว่าจะมีการติดป้ายให้แบบว่าขนย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้เดือนมิถุนายนมีการซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตรงนั้นบางคนสันนิษฐานไปว่าอาจจะเป็นที่ดินที่อื่นไหมที่ไม่ใช่บ้านตรงนี้เพราะว่าตอนนี้นะคะเมื่อวานแพรวพราวแสงทองได้มีการลั่นออกมาแล้วว่าไปดูป้ายหน้าบ้านได้เลยว่ามีการติดว่าอย่างไรซึ่งป้ายตรงนั้นแพรวพราวติดเองกับมือค่ะแพรวพราวสั่งการเองเลยเป็นป้ายที่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะคะในเรื่องที่ดินตรงนั้นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะคะสำหรับป้ายบางคนอาจจะยังไม่เห็นแต่บางคนเห็นแล้วมีพลเมืองดีนะคะหรือว่ามีตัวแทนหมู่บ้านไปถ่ายมาค่ะทุกคนในป้ายป้ายนั้นมีการประกาศอยู่หน้าบ้านเลยค่ะบอกว่าห้ามบุคคลภายนอกบุกรุกพื้นที่ในตรงนี้นะคะในการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพเผยแพร่ต่างๆในตัวบ้านตัวอาคารเพราะว่ากำลังอยู่ในการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดยโสธรมีบอกว่ามีหมายเลขดำนะคะก็คือเป็นหมายเลขของศาลอะไรหมายเลขคดีของเขานี่แหละแล้วก็บอกว่าห้ามเลยจนกว่าคดีจะสิ้นสุดในตรงนี้คนก็บอกว่าแพรวพราวกำลังทำเรื่องราวคดีเกี่ยวกับบ้านตรงนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าแพรวพราวบอกเองว่าเธอ เป็นคนเอาป้ายไปติดแบบว่าเป็นคนสั่งการเองแล้วคนก็บอกว่ามันจริงตามคาดว่าแพรวพราวแสงทองคัดค้านการขายที่ดินตรงนั้นเป็นแน่ค่ะแต่มันก็มีกระบวนการทางกฎหมายที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งมากๆซึ่งทางแอดมินไม่สามารถมาพูดตรงนี้ได้เพราะว่าเราไม่ใช่ทนายเราไม่ใช่กรมที่ดินเราไม่ใช่ศาลเราไม่ทราบนะคะว่าในเมื่อโฉนดตรงนั้นมันเป็นที่ของอดีตสามี เป็นเป็นชื่อเป็นชื่อของอดีตสามีตามกฎหมายแต่มันเป็น ตัวบ้านตัวอาคารที่แบบว่าเป็น สิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้คืออันนี้ก็งงเหมือนกันแต่มันก็มีประเด็นแบบนี้ออกมานั่นแหละในพื้นที่ตรงนั้นค่ะทุกคนอะไรก็ตามเราไม่สามารถการันตีหรือตัดสินอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ก็ต้องรอเป็นไปตามศาลตามกฎหมายเหมือนที่แพรวพราวแสงทองกับผู้จัดการส่วนตัวได้ไลฟ์สดไว้ในเมื่อวานค่ะ แต่เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ายังไงแพรวพราวก็สู้เขาบอกแบบนี้ถ้าแพรวพราวไม่สู้คงไม่มีการไปประกาศแบบนั้นป้ายนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าอดีตสามีไม่ได้ติดไม่มีใครติดแพรวพราวเป็นคนสั่งการเองมีไลฟ์สดมีหลักฐานชี้ชัดว่าเธอเป็นคนไปติดเองแต่มันก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอ่อนๆว่าป้ายตรงนั้นหรือว่าที่ตรงนั้นหรือป้ายขาวๆที่หลายๆคนเห็นเนี่ย มันเป็นป้ายที่ แบบว่าสร้างลานไว้นิวเฮ็ดขึ้นมาเอง มันบ่แม่นป้ายที่ศาลออกมา ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคือถ้าเป็นป้ายที่ศาลสั่งออกมาในหลายๆคนหรือในตามกฎหมายที่หลายๆคนไปศึกษาเขาบอกมาว่ามันต้องมีตาคุดหรือว่าตาอะไรที่เกี่ยวกับราชการนะคะทุกคนแต่นี่มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับราชการเลยในป้ายนั้นเป็นเหมือนป้ายแบบว่าออกมาประกาศสั่งห้ามเฉยๆเหมือนเอา Photoshop ทำเอา Canva ทำประมาณเนี้ยทุกคนคือ ไม่มีตาอะไรการันตีเลยว่าเป็นของราชการคนก็เลยบอกว่าแพรวพราวเธอทำผิดกฎหมายไหมนะคะในตรงนี้ทางทนายพัฒน์ก็ออกมาพูดแล้วว่า คือในเมื่อ การที่เราจะไปสั่งห้ามไม่ให้บุคคลอื่นมาทำอะไรในบ้านเนี่ยมันห้ามไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่คำสั่งของศาลทนายพัฒน์ก็บอกแบบนี้แต่ก็เชื่อว่าแพรวพราวก็มีทนายเช่นเดียวกันแพรวพราวก็ต้องทำอะไรก็น่าจะปรึกษาผ่านทนายแล้วแหละถึงจะกล้าทำอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าออกมาสู้แบบเงียบๆซุ่มแบบเงียบๆที่สุดแล้วในประเด็นนี้แล้วหลายคนก็ ถือว่าจ้าละหวั่นมากๆมันออกมาเดือดได้ยังไงถึงประเด็นที่ดินนะคะไลฟ์สดแค่ไลฟ์สดเดียวสะเทือนไปหลายวงการเลยทีเดียวค่ะแล้วคนก็ตีประเด็นไปเยอะแยะมากมายในเรื่องบ้านสีส้มบ้างก็บอกว่าแสดงว่าแพรวพราวเนี่ยคัดค้านใช่ไหมมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะใน โพสต์ของทนายพัฒน์ที่ได้มีการมาพูดถึงประเด็นบอกว่าการคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาคดีนั่นเองค่ะก็หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตั้งคำถามไปทางทนายนะคะบอกว่าแสดงว่าเลขคดีดำที่พิมพ์ในป้ายนั้นคือเลขคดีการฟ้องเพื่อคัดค้านการขายที่ดินไม่ได้รวมถึงการห้ามบุคคลอื่นหรือเจ้าของที่ดินเข้ามาในพื้นที่ใช่ไหมคะทนายก็บอกว่าประมาณนั้นแหละประมาณนั้นเนาะคือหมายเลขที่ทางแพรวพราวแสงทองประกาศลั่นอยู่ป้ายสีขาวๆน่ะมันเป็นป้ายการคัดค้านการฟ้องเกี่ยวกับที่ดินมันไม่ใช่ป้ายคดีเกี่ยวกับการห้ามบุคคลอื่นเข้ามาถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอแต่บางคนก็เหมารวมไปในจุดเดียวกันอันนี้ตามที่แอดมินเข้าใจนะคะทุกคนดูเดือดมากๆและเป็นประเด็นถกเถียงที่สุดในโลกโซเชียลของด้านหมอลำซิ่งแล้วก็ทางสองฝั่งมากๆเดี๋ยวก็ตีกันปุ้มปั้มปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยค่ะแพรวพราวแสงทองในเมื่อวานก็ถือว่ามั่นใจมากๆจากการที่เห็นการโพสต์ การพูดนะคะคนบอกว่าเธอเนี่ยก็ต้องน่าจะมีไม้เด็ดอะไรสักอย่าง บ้างแหละไม่งั้นเธอไม่กล้าออกมาพูดขนาดนี้ไม่กล้าออกมาแบบว่าเหมือนถือไม้แข็งเหมือนถือไม้เหนือกว่าอะไรประมาณนี้คือต้องมีอะไรสักอย่างมางัดข้อกับทางอดีตแน่นอนแหละไม่งั้นเธอคงไม่ออกมามั่นใจในไลฟ์สดไม่ออกมาพูดว่ายังไงก็คือบ้านฉันจะให้ฉันย้ายไปไหนแล้วก็มาพูดประมาณว่า จะซื้อได้ยังไงซื้อคืนได้ยังไงก็ฉันไม่ได้ขายในตรงนี้แหละทำให้หลายๆคนเนี่ยโอ้โห ตีประเด็นแล้วก็จับจ้องมากๆจะเป็นยังไงต่อไปในเรื่อง บ้านนะคะแต่เรื่องที่ดินที่บอกว่ามีการเซ็นสัญญาซื้อขายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ที่ที่เดียวกันนะทุกคนคือจากการที่ติดตามมาเนี่ยมันมีที่หลายที่นะ มีที่บ้านนาหลังบ้านแล้วก็ที่ห้องแถวอีกแล้วก็ที่โกดังอีกโฉนดเขาบอกว่าโฉนดคนละใบไม่ใช่โฉนดใบเดียวกันนะคะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าที่ขายไปเนี่ยคือตรงไหนบ้างแต่ที่แน่ๆก็ห้องแถวนั่นแหละบอกว่าแบบนี้ที่แน่ๆคือห้องแถวขายไปแล้วแล้วก็โกดังนะคะทุกคนแต่คนไม่ได้ไปจี้ประเด็นตรงนั้นไงคนมาจี้ประเด็นตรงบ้านนี้ไงมันก็เลยเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมา ถือว่าข่าวในตอนนี้คือน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าแพรวพราวแสงทองมีการฟ้องคัดค้านการขาย ที่ดินตรงนั้นหรือว่าบ้านตรงนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ยังไงก็รอดูกันต่อไปเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ในเรื่องของศาลไม่ใช่วันสองวันจะเสร็จใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีก็มีแล้วบางคดีถ้า มันไม่ยอมกันฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมฉันเป็นเจ้าของชื่อฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมฉันไปคัดค้าน ในตรงนี้มันอาจจะมีการ แบบว่าคือชักกันเยอะพี่น้องชักกันไปชักกันมาอันไหนหลักฐานดีอันไหนเด็ดอันนั้นก็มันเป็นรายละเอียดภายในศาลนั่นแหละค่ะทุกคนเราก็ต้องรอกันต่อไปแล้วก็มีอีกมีอีกโพสต์หนึ่งของทนายพัฒน์ก็มีการมาพูดไว้ดีมากๆในเรื่องนี้บอกว่า นะคะบอกว่าชื่อในโฉนดอาจมิใช่เจ้าของ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะคะทนายพัฒน์ได้มีการมาโพสต์ไว้ค่ะสักนิดหนึ่งจะพาไปฟังนิดนึงก่อนจบคลิปค่ะ
มีชื่อในโฉนดนะครับถือว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นนะครับเป็นเจ้าของในที่ดินแปลงนั้นเพียงผู้เดียวใช่หรือไม่ ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าอาจจะไม่ใช่เสมอไป นะครับเอาละนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเรามีชื่อในโฉนดนะครับแล้วเราหามาได้คนเดียวนะครับซื้อขายมาถูกต้องโอนมาได้เอ่อโอนมาโดยการให้มรดกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนเดียวเจตนาอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นของเราอันเนี้ยไม่เถียงนะครับมันก็มีบางกรณีนะฮะยกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์รวมใส่ชื่อสามีไว้อาจจะเป็นของภรรยาด้วยครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับหรือว่าตัวการตัวแทนเช่นผมนะครับมีที่ดินแปลงหนึ่งใส่ผมใส่ชื่อน้องผมไว้นะครับแต่ความเป็นจริงมันเป็นของผมลักษณะแบบนั้นเขาเรียกว่านอมินี นะนอมินีเนี่ยนะครับมันกึ่งกึ่งกับลักษณะของนิติกรรมอำพรางนะครับนิติกรรมอำพรางหมายความว่ามีเจตนาแบบหนึ่งแต่ซ่อนอีกเจตนาหนึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าอำพราง นะครับทีเนี้ยดังนั้นเนี่ยนะครับการมีชื่อในโฉนดที่ดินก็ไม่จึงไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของโฉนดแต่เพียงผู้เดียวเสมอไปหรืออาจจะไม่ใช่เจ้าของเลยนะครับแต่ว่าใส่แทนคนอื่นถือแทนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมันจะมีแบบนี้เยอะมากครับทีนี้ถามว่าสามารถที่จะเอากลับมาเป็นของเจ้าของได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะฮะซึ่ง